PEA นำสื่อมวลชนลงพื้นที่ติดตามโครงการปะการังเทียมกฟผ.ซึ่งประสบความสำเร็จเป็นที่น่ายินดี สร้างบ้านให้กับปลา สร้างอาชีพให้กับคนในชุมชน PEA เขต 3 ภาคใต้ พุ่งเป้าขยายพื้นที่ดำเนินการต่อเนื่อง เมื่อปลายเดือนสิงหาคม 2556 ฝ่ายประชาสัมพันธ์ร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 ภาคใต้จังหวัดยะลา นำโดยนายประการวงพุทธ ผู้อำนวยการไฟฟ้าเขต 3 คณะผู้บริหารตลอดจนผู้นำชุมชน นำคณะสื่อมวลชนกว่า 20 ชีวิต ลงพื้นที่บริเวณแหลมตาชีอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานี ติดตามโครงการปะการังเทียม PEA เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ โครงการปะการังเทียม PEA เป็นการนำอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ชำรุด เสื่อมสภาพ อาทิ ลูกถ้วยไฟฟ้า เสาไฟฟ้า หม้อแปลง ซากรถยนต์ มาจัดทำเป็นปะการังเทียม วางในทะเลตามจุดต่างๆ ซึ่งดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2555 โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากองค์กรอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งจังหวัดปัตตานี สำนักงานทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมจังหวัดปัตตานี กองทัพเรือภาคที่ 2 จังหวัดสงขลา และสำนักงานประมงจังหวัดปัตตานี การนำสื่อมวลชนลงพื้นที่ในครั้งนี้ ยังนำอุปกรณ์ไปวางเพิ่มเติม พร้อมจัดนักประดาน้ำไปถ่ายภาพใต้น้ำ พบว่าปะการังเทียมของ PEA ได้กลายเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยและแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำนานาพันธุ์ ก่อให้เกิดประโยชน์ต่ออาชีพการประมงชายฝั่งปัตตานี จนชาวบ้านเรียกพื้นที่บริเวณนี้ว่า บ้านปลา PEA
โครงการนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการเพื่อประมงชายฝั่งนะครับ ซึ่งก็สำหรับการยังชีพของชาวประมง แล้วก็เหลือจากนั้นก็นำเอาไปขายบ้างนะครับ สำหรับครัวเรือนที่สามารถมาใช้บริการแถวนี้ได้ก็มีประมาณ 30,000 ครัวเรือนนะครับ
จากความสำเร็จที่เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมของโครงการปะการังเทียม PEA นี้ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 ภาคใต้ จึงวางแผนที่จะดำเนินการโครงการในระยะที่ 2 เพื่อขยายพื้นที่ดำเนินการ ซึ่ง PEA News จะติดตามมานำเสนอต่อไป